มาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่านต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง LIVE พบกันเป็นประจำเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official บอกเลยว่าข่าวบันเทิงวันนี้อบอวลไปด้วยความรัก มองไปทางไหนก็เห็นเป็นสีชมพูไปหมด สำหรับหนุ่มสุดฮอตไบร์ทวชิรวิชญ์หลังเปิดโหมดคลั่งรักยอมรับว่ากำลังคบหาดูใจกับสาวสวยเนเน่พรณพันธ์เพราะผู้หญิงคนนี้ทำให้เขามีความสุขในทุกๆวัน แล้วไปต่อกันที่ญาญ่าอุรัสยา หลังออกมาอัปเดตว่าซื้อที่ดินเอาไว้สร้างเรือนหอแล้ว พร้อมตอบความฮอตของณเดชน์ที่ตอนนี้กลายเป็นไวรัลในโซเชียลว่าเจอผู้ชายคนนี้ได้ทุกที่ เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
พี่ไบร์ทมาเลยครับ อ่า
ว้ายยิ้มหวานเลย
เอางั้นไปเลยนะเวลามีน้อย อ่ะพี่ไบร์ทจ๋ากับ
ครับ
กับภาพที่ออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันทางโซเชียลกับเนเน่ยังไงครับพี่ไบร์ท
ครับ ก็ตอนล่าสุดผมมีไปเล่นเป็นเหมือนเอ่อคอนเสิร์ตครับที่ญี่ปุ่นครับ แล้วก็ก็เลยชวนเขาไปให้กำลังใจครับ แล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเดินเที่ยวกันในเมืองครับ แล้วก็ตามตามภาพที่เห็นครับ
กับความสัมพันธ์กับเนเน่ยังไงพี่ไบร์ท
ครับเอ่อจริง ๆ เราคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับ แล้วก็จริงๆเราใช้ชีวิตปกติโดยตลอดเลยครับ อย่างที่เห็นก็คือ ผมอยู่แถวบ้านผมกินข้าวกันผมทำอะไรทุกอย่างแต่ว่าเราหาจังหวะดีๆ ที่จะบอกทุกคนอยู่ แล้วก็พอมันมีภาพที่เห็นเกิดขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ผมก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราและอยากให้เกียรติกับทุกๆคน แล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นความสัมพันธ์ของเราอย่างชัดเจนว่าผมกับนี่ตอนนี้เราคบกันอยู่
พอเปิดวาร์ปอย่างนั้นตกใจไหมพี่ไบร์ทหลังจากเห็นภาพออกมา
อะไรนะครับ
เปิดวาร์ปแบบนั้นตกใจไหมเห็นภาพออกมา
เอ่อไม่ครับ จริง ๆ แล้ว เราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรครับ เราใช้ชีวิตกันปกติมากครับ คือถ้าถ้าผมอยากจะปิดหรืออยากจะอะไรจริงผมคงไม่ไปเดินชิบูย่าเปิดหน้าคนเป็นหมื่นๆคนหรือแบบไปเดินสวนสัตว์ที่เกาหลีกันเจอคนเป็นพันๆคนอะไรเงี้ยผม ผมแค่เอ่อเรียกว่าไงอะผมผมอยากใช้ชีวิตของเราอยากให้ความรักของเราเป็นความรักที่ธรรมดาแล้วก็ปกติที่สุดครับ
กับความ
ช่วงเวลาที่เหมาะสมเหรอ
อะไรนะครับ
มันมันเหมือนช่วงเวลาที่เหมาะสมใช่ไหมครับ
ใช่เอ่อครับเป็นเป็นเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกอะไรครับ เหมือนก็วันนี้เป็นวันที่ทุกๆคนได้รู้พร้อมๆกัน
อ่า
ละกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่แสดงความยินดีกับพวกเราครับ
กับจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์กับพี่ไบร์ทเริ่มจากจุดไหนอะไรยังไงมาถึงตอนนี้
ครับ เรา จริงๆเราเป็นเพื่อนกันมานานมากเลยครับผมรู้จักกับจริงๆผมเห็นเขาตั้งแต่ยังไม่เคยเจอเขาเลยครับเนเน่เขา เขาก็อยู่ในวงการมานานแล้วเนาะเราก็เห็นเขาเราก็รู้สึกชื่นชมเขาแล้วก็มีโอกาส ได้มาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนที่ถ่ายเอ่อ Together the Series ซีซั่นแรกครับแล้วก็แล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตลอดครับรู้สึกที่เสียใจคอกันดีส่วน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาคุยกันมากขึ้นจริงๆก็คือปีที่แล้วที่เน่กลับมาอยู่ที่ไทยมากขึ้นเลยครับแล้วก็
เริ่มก้าวข้าม friend zone ตอนปีที่แล้ว
อะไรอย่างนั้นครับอะไรอย่างนั้น
ประทับใจอะไรเขาอะถึงแบบอยากจะข้าม step
ทุกอย่างเลยครับ
ว้าว
ผม
เออ
แสดงอาการแรงไป
ทุกอย่างคือ
ผม ผมไม่เคย ไม่มีความสุขสักวันเลยครับที่อยู่ด้วยกันครับแล้วก็ แม้แต่ข้อเสียที่เขาบอกว่าเป็นข้อเสียที่คนอื่นไม่ชอบสำหรับผมมันคือความน่ารักอะหมายถึงว่าผมผมผม
หาข้อเสียเขาไม่เจอเลยใช่ไหม
ไม่เจอครับผม happy มากๆครับหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
ส้มเขินทำไมอะ
มัน ไม่รู้สิหรือว่าเราโตขึ้นได้มั้งผมรู้สึกว่ามันคือ เขาเป็นความสบายใจเขาทำให้ผมตื่นออกมาทำงานได้อย่างมีความสุขและทำให้ผมกลับบ้านและหายเหนื่อยทุกวันนะครับผมว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่รักกัน
จริงๆใบกลัว
เขาเป็น safe zone ของเราไหมไบร์ท
สุดๆครับสุดๆครับผม ผมรู้สึกว่านี่คือเพื่อนที่สนิทที่แบบสนิทที่สุดในชีวิตผมและเราสามารถ คุยกันได้ทุกๆเรื่องจริงๆเลย
ระยะเวลาการเข้าก้าวข้าม friend zone ประมาณกี่เดือนแล้วหรือประมาณกี่ปีแล้ว
จริงๆมันไม่ได้มีอะไร obvious ขนาดนั้นเลยครับมันเหมือนมันค่อยเป็นค่อยไปมันเป็นไปตามธรรมชาติมากๆเลยครับคือเราเรารู้จักกันมานานมากครับเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนเพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบ พอเรามั่นใจว่าว่าเราสองคนคือ คือคนที่ดีต่อกันจริงๆแล้วความรักครั้งนี้มันคือ ความรักที่เรามั่นใจจริงๆเราก็เลยเหมือนเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติจริงๆน่าจะมีคน เขาเรียกอะไรครับเหมือนเรา ผมออกมาเล่นฟิตเนสด้วยกันทุกเช้ามาหลายเดือนแล้วครับ <laughs> อะไรเงี้ย
เราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
อย่างอย่างตอนอย่างตอนที่เปิดตัวมาคือมันมีคนยินดีเยอะมากๆแต่ว่าก่อนหน้านี้ไบร์ทเก่งไหมว่าถ้าเปิดตัวมาแล้วมันจะมี feedback มาถึงไบร์ทยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ผมผมเชื่อว่าผมเชื่อว่า
ถึงเนเน่ยังไง
เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนทุกเรื่องมีสองด้านครับแต่ว่าสิ่งที่เราเลือกแล้วมันคือสิ่งที่เรามั่นใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมเข้าใจทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ผมก็ยินดีกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตผม แล้วก็พร้อมที่จะ ทำผลงานดีๆต่อไปครับ
อีกทีขอย้อนกลับอีกทีหนึ่งเราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
กลัวไหมว่าแฟนคลับ
อะไรนะครับ
เราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
ขอแล้วครับขอแล้วครับ
ขอแล้วเออจะใช้คำว่าแฟนได้แล้ว
ได้ครับ
แล้วไบร์ทไบร์ทรู้ไหมว่านี่ไบร์ทเป็นพระเอกคนแรกที่ออกมาประกาศทางโซเชียลว่า
ครับ
กำลังศึกษาดูใจ
การครับ
อืมผม คือ คือจริงๆผมอยากให้ทุกคนรู้จักปากผม
อ่า
ผมอยากให้ทุกคนรู้จักปากผมผมอยากเป็นคนพูดเองแต่ว่า พอมันมันมีแบบนี้เกิดขึ้นผมก็เลยรู้สึกว่า เรา เราต้องให้เกียรติทุกๆคนทั้งทั้งตัวเน่เองแล้วก็ทั้งแฟนคลับแล้วก็ทุกคนที่แบบมีความสงสัยเรื่องนี้ผมอยากให้ทุกคนได้ได้รู้พร้อมกันผมเลยรู้สึกว่าได้ยินจากปากผมดีกว่าที่จะได้ยินจากเห็นจากรูปคนอื่นหรือว่าแบบต้องต้องให้เป็นแบบมีเหตุการณ์อื่นมาเพื่อให้ผมต้องออกมาพูดอะไรเงี้ยครับ
เหมือนการประกาศของต้นสังกัดก็มีความกังวลเรื่องกระแสของแฟนคลับพอสมควรเหมือนกันถ้าดูจากเนื้อหาที่ประกาศออกมา
ครับ ครับ เอ่อผมรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะครับเราแคร์ครับ ผมแคร์แล้วผมก็เป็นห่วงแล้วผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขคือผมมาทำงานตรงเนี้ยครับผมสาบานเลยว่า ผมมาเพื่อ spread love and positivity เท่านั้นครับผมผมอยากให้ทุกคนมีความสุข ผมอยากให้ทุกคนที่เห็นผลงานของเราแบบได้ยิ้มผมไม่อยากให้ใครต้องรู้สึกไม่ดีเลย และผมไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีจริงๆ เพราะฉะนั้นมันคือสำหรับผมผมอยากให้ อยากให้ทุกคนเอาใจช่วยพวกเรา
แสดงว่าเราค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวของแฟนคลับเราพอสมควรเลย
ครับผมผมเชื่อว่าเขาเรียกว่าอะไรอะครับ ไม่รู้สิผมไม่รู้ว่าผมเข้าใจความรักถูกไหมครับ เวลาผมรักใครสักคนผมอยากให้เขากินอิ่มนอนหลับมีความสุข ถ้าและและและผู้หญิงคนนี้ทำให้ผมมีความสุขมากเลยครับ
อืมและ
ทุกๆทุกๆคำที่ก่อนจะแถลงออกมาทั้งคู่อะไบร์ทต้องผ่านการพูดจากทั้งไบร์ทและเนเน่ด้วยไหม
ครับจริงๆเราคุยกันครับ เราเราคุยกันผมที่เราคุยกันเราคุยกันทุกๆเรื่องครับ
อ่ะอ่ะตอนนี้ก็คือเป็นพ่อหนุ่มข้างรักร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
น่ารักไหม
เป็น part หนึ่งของชีวิตแล้วกัน
ยอมรับยอมรับออกมาซะดีๆ
<laughs>
ไปอีกเรื่องหนึ่งกับเรื่องของสครับที่มีกระแสออกมาในในทวิตเรื่องว่าการขายลิขสิทธิ์เพลง
ครับ ครับครับ อ๋อ ครับผมว่าจริงๆน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ คือว่าคือทางจริง ๆ ทางตัวผมเองในในฐานะศิลปินเรา จริงๆงานของผมคือพี่ครับผมจะเล่นเพลงนี้ <laughs> แต่ว่าพอเราไปสืบแล้วพอเราเห็นเรื่องเราก็ไม่นิ่งนอนใจครับ เราไปสืบแล้วเราก็เห็นว่าอ๋อจริง ๆ ทางตัวทีมงานของผมเอง ทาง partner ผมที่ญี่ปุ่น หรือว่าตัวทางตัวองค์กรที่ทาง partner ของผมไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับใช้บริการในการขออนุญาตเนี่ยทุกคนทำตามขั้นตอนหมดแล้วเรียบร้อยทั้งหมดอะไรเงี้ยครับแล้วก็น่าจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรครับ เราขอเราขอจากเจ้าของลิขสิทธิ์แล้ว แต่เจ้าของผลงานยังไม่รู้มากกว่า น่าจะเป็นตามขั้นตอน process แหละที่พี่เขายังไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็จริงๆ เรามีการคุยกันหลังบ้านเรียบร้อยแล้วครับก่อนที่ผมจะออกมาแถลงการทุกอย่างผมได้มีการ inform ทีมผมได้มีการ inform กับทีมของพี่บอลทุกๆอย่างแล้วเพราะฉะนั้นก็คือเราเราทำตามขั้นตอนทุกอย่างครับแล้วก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ
ตอนนี้ถือว่าเข้าใจทั้งสองฝ่ายเนาะ
เข้าใจตรงกันแล้ว
เข้าใจกันดีครับเข้าใจกันดีครับ
โอเค
เข้าใจตรงกันครับ
ซื้อซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าเหมือนมาทุกอย่าง final ต้นปีนี้ว่าซื้อเรียบร้อย
อยู่ตรงไหนเอ่ยในบ้านทองหล่อเหรอทองหล่อเลยเหรอเป็นเศรษฐีทองหล่อเหรอ
โอ้ no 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 ทองหล่อซื้อไม่ไหวค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไกลจากที่ที่อยู่ตอนนี้ค่ะ
เออ เอกมัย
เราชินกับกลางเมืองเหรอครับพี่ย่าค่ะ
ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
พี่ย่าเราชินกับกลางเมืองเหรอคะ
ก็
ใช้ชีวิตในเมืองมามากมาย
เอ่อ สำสำหรับย่าคือคือที่ดินที่ซื้อกับพี่แบร์ค่ะ
อ่า
ก็คือยิมณเดชน์ก็อยู่แถวๆนั้น มันมันแบบมันสะดวกไปหมดเลย แล้วก็เรามีเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าขออยู่ใกล้ๆเมืองไว้ก่อน เพราะว่ามันทำงานสะดวกกว่าค่ะอือฮึ
คือที่แปลงนี้ที่แปลงนี้ตั้งใจทำเป็นเรือนหอเลยไหมพี่ย่า
ก็ก็ตั้งใจว่าจะสร้างบ้านค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ <chuckles> มันมีหลายอย่างเกิดขึ้น
แรงใดๆ
รู้สึกว่าแค่แบบโอ้โฮเราซื้อได้ก็คือถือว่าเป็นแบบการประสบความสำเร็จพอสมควรแล้ว
ตามหานานไหมคะกว่าจะได้ที่
ยากไหมยากเออ
โอ้โฮหลายปีมากๆเลยแบบ
ตรงนี้ ไปเห็นได้ไงใครไปเห็นได้ยังไง
เอ่อก็ดูกันไปเรื่อยๆค่ะดูกันไปเรื่อยๆค่ะก็จริงๆมีหลายที่ที่อยากอยู่เอ่อแต่มันก็จบตกจบที่ตรงนี้แบบพื้นที่กำลังดีแบบเรายังแบบ afford ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนื้อที่เท่าไหร่
ก็คือซื้อ
จำไม่ได้ต้องถามณเดชน์นะ
กี่ไร่
จำไม่ได้ต้องถามณเดชน์
เป็นไร่หรือเป็นตารางวา
ย่าว่าต้องถาม I I don't know
อันนี้เป็นเป็น
อ่าต้องถามพี่แบร์
เป็นที่
เรื่องเรื่องเอกสารเรื่องแบบเลขอะไรอย่างเงี้ยต้องณเดชน์เป็นคนรู้ค่ะ
อันนี้เป็นแบบว่าซื้อร่วมกันเป็นชื่อร่วมกันเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอือฮึ
ที่ดินงามและราคางามไหมครับพี่ย่าค่ะ
ราคา
ราคาที่แบบเราจับต้องกันได้
สามสิบห้าล้าน
วาย
เรา
ฮะ
เรานี่เท่ากับ
เราเรานี่
เรานี่เท่ากับใครบ้างญาญ่า
เออเราไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นอะไรนะคะ
เรานี่เท่ากับใครบ้างที่จับต้องได้
เราได้เท่ากับใครบ้าง
ยาย่า
ก็ยากกับณเดชน์ไง ใช่ใช่ใช่
แล้วจะจะเริ่มลงเสาเอกเสาเข็มยังไงเมื่อไหร่
No plan นะคะ
ตอนนี้ยังเป็นที่ดินเปล่าใช่ไหมครับพี่ย่าค่ะ
ตอนตอนนี้เป็นเป็นเอ่อ
หรือมีสิ่งปลูกสร้าง
มันมันมีของ
มีสิ่งปลูกสร้าง
อยู่
อยู่แล้วใช่ค่ะแต่ว่าเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้ ไม่มี plan อะไรเลยค่ะตอนนี้ แค่แค่ซื้อได้แบบแบบเราเจียดเวลา อันยุ่งเหยิงเลยไปซื้อก็รู้สึกแบบ mission accomplished แล้ว
เป็นเป็น
อันนี้มันเกิดการจากการติดต่อยังไงถึงจะได้ที่แปลงนี้มา
อะไรนะคะ
ติดต่อกันยังไงติดต่อกับเจ้าของยังไงถึงจะได้
ใช่ค่ะก็ก็จริงๆมันอยู่ในหมู่บ้านค่ะเพราะว่าอันนั้นคือกฎเดียวที่เหมือนแบบแม่ตั้งไว้ว่าแบบขอร้องอย่าไปซื้ออะไรที่อยู่นอกหมู่บ้านเพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยอือฮึ
ใช้เวลาอ้อนเขานานไหมคะกว่าเขาจะใจอ่อนในการ
ใครคะ
จะยอมจะยอมขายให้ตัวเอง
อ๋อเจ้าของบ้านใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ไม่นะ
โอ้โห
เหมือนเขาพร้อมขายพอดี
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเหมือนแบบราคามันค่อนข้าง fix อยู่แล้วด้วยด้วยสแบบสถานที่อะไรอย่างเงี้ยอือฮึ
อ่ะถามอีกเรื่องหนึ่งก็บอกว่าเจอณเดชน์ได้ทุกที่ที่เป็นไวรัล
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อเพิ่ง
ล่าสุดมัน
ขึ้นขึ้น
เห็น
มีรูปที่แบบ
รถไฟฟ้า
ถือตะกร้าผ้าขึ้นรถไฟฟ้าถือทำไม
What
ยังไม่เห็นเหรอ
ไม่นั่นตะกร้าหนู
อ๋อเหรอเขากดไปซักให้เธอหรือเปล่า
เนี่ยเขาถือไปไหนเขาถือเขาถือไปไหน
เอา ภาพไปซักหรือยังไง
หนูรู้แล้ว
เขาถือไปไหน
ณเดชน์เอาไปซักที่ร้านซักแห้งของเขา
อ๋อ
ที่อยู่พารากอน
อ๋อ
อ้าวเอาแล้วขึ้นรถไฟฟ้ามาอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วหิ้วตะกร้าอย่างนั้นทำไมไม่ใส่ถุงอ่ะ
ชื่อว่าอะไรอ่ะ What's the name of his company อืม
เออ
สีเขียวๆใช่ค่ะก็ไม่รู้ว่าย่าว่านะ
เออ
เออ
แบบคือจริงๆที่บ้านเอ่อแม่บ้านจะจะแยกให้เลยค่ะว่าอันไหนเขาซักได้อันไหนที่เขาบอกว่าเออช่วยเอาไปซักแห้งหน่อยเขาหนูว่าณเดชน์เข้าบ้านแล้วก็คงแบบปึ๊บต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 ึ๊บแล้วไปเลย
ส่งมา แล้วเราไม่รู้เหรอว่าเขาเอาไป
ไม่รู้แต่นั่นน่ะตะกร้าหนู
แต่รวมทั้งในในตะกร้านี่คือเสื้อผ้าเราด้วย
อันนี้
ไม่น่านะคะ
จริงๆในในตะ
โน่น่าจะของณเดชน์ค่ะ
ในตะกร้าจะเป็นของณเดชน์เสื้อผ้า
น่าจะน่าจะเสื้อผ้าของณเดชน์ค่ะ
เนี่ยเป็นเป็นของหนูสักชิ้นไหม
ไม่
ไป อ่ะแล้วก็อีกรูปหนึ่ง ไม่นอน
I am so proud
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
วิ่งเสร็จ
เออ
รับแดดละมั้งคะ คะ
แผนการแดด
ไม่นะ อืมจริง ๆ มนุษย์ทุกคนต้องได้รับวิตามินดีเยอะ ๆ ค่ะ It's good for your health ค่ะ
เขาเราเรา
ณเดชน์เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
ติดดินไป
super chill ค่ะ เอาจริง ๆ อันนี้คือสถานการณ์แบบถ้าย่าไปวิ่งด้วย หลังจากที่เราวิ่งปุ๊บเราก็มักจะแบบอาบแดดกัน เป็นคนติดติดแบบขอได้เจอแดด สักพักในในหนึ่งวันอยากแบบ
รู้สึกไงบ้างมีคนบอกว่าเหมือนเจอณเดชน์ได้ทุกที่
เชื่อค่ะณเดชน์ทั้งย่าและณเดชน์ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบนั่งรถส่วนมากเราจะเดินหรือว่าจะแบบทำนู่นทำนี่กันอยู่ อืม
การที่ได้เห็นศิลปินที่เรารักมีความรักที่ดีและมีความสุขในทุกๆวัน เชื่อว่าแฟนคลับที่น่ารักทุกคนยินดีและพร้อมจะ support เสมอ และอย่าลืมนะคะกับสินค้าของเรา Brightening and Perfuming Shower ครีมอาบน้ำกลิ่นหอมหอมถนอมผิวนุ่มยังมีอยู่นะคะ ในราคาน่ารักซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจโทรเลย ศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม หรือ inbox เข้ามาได้นะหนาวเลยจ้า เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ เผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง LIVE แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily Official วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ